การจำแนก สิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้มีมากนับหลายล้านชนิดมีความหลากหลายทั้งลักษณะโครงสร้างที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ วิธีการหาอาหาร วิธีการสืบพันธุ์ สภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตนะคะ และ วิวัฒนาการที่แตกต่างกัน แต่เนื่องจากสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่มาก นะคะ ทั้งเหมือนและแตกต่างกันเลยเนี่ย นะคะ จึงมีการจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตขึ้นนะคะ โดยการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยการเคลื่อนที่นะคะ และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ เราจะสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ ออกได้เป็น 3 กลุ่มดังนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ 1 กลุ่มที่สร้างอาหาร ได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า เป็นกลุ่มพืชได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้แก่แตงกวามะพร้าว ส้ม กล้วยนะคะ เช่น ผักกาดหอมนะคะ ผักชี พริกขี้หนูนะคะ หรือว่าเป็นต้นกุหลาบเป็นต้นนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ กลุ่มที่ สร้างอาหารนะคะ กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่เคลื่อนที่ได้ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ได้แก่สิงโตแมวสุนัขปลาเป็นต้นเลยนะคะ ต่อไป 3 นะคะ ก็คือกลุ่มที่สร้างอาหาร กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ มีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์ เห็ด รา แบคทีเรียเป็นต้นนะคะ มาดูนะคะ เกณฑ์การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เกณฑ์นะคะ ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต นะคะ อย่างเช่นของกลุ่มพืชก็จะมีส่วนประกอบก็คือจะมีรากนะคะ มีลำต้นนะคะลำต้น และมีดอกใช่ไหมคะมีดอก และมี ผลใช่ไหมคะ เราจะจัดกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มพืชนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การจัดกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์ก็จะมีนะคะ อวัยวะนะคะ การมีอวัยวะต่างๆ เช่นนะคะ หู นะคะ ตา จมูก ปาก ขา เท้านะคะ หรือมีปีก มีหาง มีครีบ เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ ส่วนตาตรงเนี้ยนะคะ เราจะทำหน้าที่ในการดูสิ่งต่างๆ ส่วนปากของเราเนี่ย เราก็จะทำหน้าที่ในการกินอาหารนะคะ ส่วนผิวหนังและขน จะทำหน้าที่ในการปกคลุมร่างกายให้อบอุ่น ส่วนหูนะคะ หูเนี่ยทำหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆนะคะ จมูกก็ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นหายใจ ส่วนเท้าและขาก็จะทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวเองและการเคลื่อนที่นะคะทำกิจกรรมได้นะคะ มาดูนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์กันบ้างนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ก็ นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาตินะคะ ที่เรายังไม่รู้จักและไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้ เราจึงจำแนกว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ มาดูเกณฑ์นะคะที่2นะคะ เป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือ การสร้างอาหารด้วยตัวเองนะคะ มาดูกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มพืชนะคะเขาก็จะมีใบสีเขียวแผ่กว้างเลยนะคะ ที่มีคลอโรฟิลล์นะคะ ช่วยในการรับแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการสร้างอาหารนะคะ ส่วนสัตว์เนี่ยนะคะ ไม่มีคลอโรฟิลล์เนาะ ก็คือจึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินอาหาร ต้องกินพืช และสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ จึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายนะคะ นะคะมาดูพืชนะคะ พืชนะคะจะ สังเคราะห์แสงนะคะก็จะมีปัจจัยนะคะอยู่ทั้งหมด4อย่างนะคะ ปัจจัยในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะมีอยู่4อย่างก็คือ 1 มี แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ 2นะคะก็จะมี แสงนะคะ ที่ได้จากดวงอาทิตย์ของเรานะคะ 3 ก็จะมีคลอโรฟิลล์นะคะ 4นะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ พอนะคะก็คือพอพืชนะคะสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะได้1นะคะ พืชสังเคราะห์แสงเสร็จแล้ว1จะได้อยู่3อย่างนั่นเองนะคะ ก็คือ1จะได้น้ำตาล กลูโคสนะคะ น้ำตาล กลู โคสนั่นเองนะคะ2ก็จะได้แก๊สออกซิเจนนะคะ3ก็จะได้ น้ำนะคะ มาดูนะคะ การเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะคะ การเคลื่อนที่ด้วยตัวเองในกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เป็นยังไงนะคะถ้ากลุ่มพืชเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้ กลุ่มสัตว์สามารถเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหารหรือหลบหลีกศัตรูได้กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและกลุ่มไม่ใช่สัตว์นะคะไม่สามารถเคลื่อนที่ เปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะโดยใช้ลักษณะภายนอกและการดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์นะคะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตได้2กลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะก็จะเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์ แต่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จักและไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้นะคะ เช่นอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทรานะคะเป็นราที่มีวิวัฒนาการสูงกว่าราชนิดอื่นๆเลยนะคะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือ เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ และเห็ดเป็นพิษนะคะ เห็ดที่กินได้ที่เราเคยรู้จักกันดีที่เราชอบกินกันก็คือจะเป็นเห็ดฟาง เห็ดหอมใช่ไหมคะ จะมี รสและกลิ่นหอมใช่ไหมคะ บางชนิดก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ เช่นเห็ด ร่างแหนะคะ บางชนิดก็จะมีรสขม เช่นเห็ดเสม็ดนะคะ บางชนิดก็จะมี รสเผ็ดซ่าเลยใช่ไหมคะ เช่น เห็ดขิง เห็ดข่านะคะ พวกนี้เลยนะคะ ส่วนเห็ดที่ มีพิษก็จะมีหลายชนิด ชนิดที่ร้ายแรงถึงชีวิตเราก็ได้นะคะ เช่นเห็ดระโงกหินนะคะ เป็นเห็ดที่มีพิษที่พบในธรรมชาติจะมีความคล้ายกับเห็ดที่เรากินกันเลยนะคะ บางชนิดจึงเป็นอันตรายต่อ การบริโภคเห็ดที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เชื้อรานะคะ เชื้อราเนี่ยไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ จึงต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่น หรือซากสิ่งมีชีวิตในการดำรงชีวิตชีพ จึงจัดแบ่งการดำรงชีวิตได้หลายแบบนะคะ เช่นนะคะ พวกที่อาศัยซากสิ่งมีชีวิต พวกที่อาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นที่เรียกว่าปรสิตนะคะ ปรสิตนะคะ พวกที่อาศัยได้ทั้งในสิ่งมีชีวิตและซากสิ่งมีชีวิต พวกที่เจริญได้เฉพาะบนซาก สัตว์นะคะ พวกที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเป็นปรสิตของพืชและสัตว์นะคะ ใบกิจกรรมที่ 1.3 นะคะ เรื่องค้นหาสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ สำรวจสิ่งมีชีวิตรอบตัวทั้ง 3 กลุ่มนะคะ พร้อมระบุเครื่องหมายถูกต้องลักษณะภายนอกการดำรงชีวิต และผลของการจำแนกนะคะ อย่างเช่นข้อที่1นะคะ ชื่อสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น ต้นมะม่วงใช่ไหมคะ มีรากลำต้นดอกผลนะคะ สร้างอาหารเองได้โดยใช้ ใบสีเขียวถูกต้องนะคะ เคลื่อนที่เองไม่ได้ จัดอยู่ในกลุ่มพืชนะคะ ต่อไป ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไป ลงมือทำเองนะคะ